สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนการนุ่งซิ่นแบบนี้นะคะ ไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่มันมีจีบหน้านางแล้วก็มีหางปลา เดี๋ยวมาเรามาแก้วกันก่อนเลยค่ะ ผ้าที่เราจะใช้นะคะเป็นผ้าสี่เมตร แล้วก็เอามาทาบตัวไว้อย่างนี้นะคะ ให้ตัวเราอยู่ตรงกลาง แล้วก็แบ่งผ้าให้ได้เท่ากันทั้งสองฝั่งนะคะ การแบ่งผ้าของเอ็มนะคะ จะแบ่งโดยการที่เราจับปลายทั้งสอง จับปลายทั้งสองเนี่ยค่ะ มาชิดกันอย่างนี้ เสร็จแล้วก็จับรูดออกมาให้เสมอกันนะคะ แล้วก็รูดเข้ามาเกือบถึงตัวเราค่ะ เหลือไว้นิดนึงเพราะว่าเราเราจะเอาใช้ปลายมันเนี่ยมัดค่ะ ก็มัดไปเลยได้แล้วก็มัดนะคะ มัดให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเลือกเอาฝั่งหนึ่ง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งขึ้นมาก่อนเลย เดี๋ยวเราจะทำหางปลาก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะคะ นี่คือปลายมันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเอ็มก็จะแบบว่าแบ่งทำให้มันเป็นอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ด้านหลังเนี่ยก็พับกลับไป กลับไปประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วข้างหน้าก็พับกลับมาเหมือนกันนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะประมาณคล้ายๆกัน เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็พับทบกลับไป แล้วก็พับทบกลับมา ให้ความกว้างมันเท่าๆกันกับที่เราเห็นด้านหลังนะคะ ทบ คือเอ็มก็ยังไม่เก่งนะคะ บอกไว้ก่อนเลย ทบกลับไปกลับมา ผ้าชิ้นหลังยังไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ เพราะว่าเขาเดี๋ยวเราสามารถปรับทีหลังได้อย่างที่เอ็มบอกว่าผ้าข้างหลังเนี่ยอย่าเพิ่งไม่ต้องไปสนใจมันก็คือเรามันยื่นออกมาเงี้ยเราก็พับกลับไปได้ค่ะ พับกลับไป เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราได้แล้วใช่ไหมคะหางปลาอย่างนี้ เราก็เอายัดขึ้นมาให้มันโผล่ตรงฝั่งนี้นะคะ กบขึ้นมาแล้ว ก็เป็นหางปลาอย่างเงี้ยค่ะ คือเอ็มทำสวยได้เท่านี้นะคะ บอกไว้ก่อน ก็คือจะปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะ ข้างในก็จะเรียบร้อยสวยๆ เสร็จแล้วเรามาเริ่มทำหน้านางกันตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยหน้านางนะคะ เราก็จับทบไปก่อนเลยค่ะ ม้วนทบไปเพื่อเราจะได้ซ่อน ซ่อนตรงขอบขอบ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ ทำ พับไปพับมาเหมือนกระดาษนะฮะ เห็นใช่ไหมคะ พับไปพับมา เอ็มก็ยังไม่เก่งนะคะ แต่ก็ อยากจะทำวิดีโอเพื่อให้ทุกคนได้เห็น เพราะว่าถามกันมาเอ็มก็ไป หาวิดีโอน้องรุ่งบางทีก็ไม่เจอค่ะ ทำใหม่เลยละกัน เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราพับเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ดึงขึ้นมานิดนึง ดึงขึ้นมานิดนึง แล้วก็จับพับลงไป เสร็จแล้วเนี่ยเราก็หาเข็มขัดมาใส่ให้มันสวยงาม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ